สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ part นี้ก็จะเป็นการทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ของชาวราศีธนูนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมค่ะ จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูตามหลักโหราศาสตร์ไทย คุณรับชมเป็นกำลังใจเป็นแนวทางได้นะคะ โอเค มาขออนุญาตสับไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วมาเปิดดวงกันว่า ดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะเป็นยังไง จะได้แนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงด้วยนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือดาบ ไพ่ Strength นะคะ สิบดาบเกิดขึ้นค่ะ สามเหรียญ เก้าไม้เท้าค่ะ สี่เหรียญค่ะ ไพ่ The Empress ไพ่ The Sun ก็อยู่ในพื้นดวงของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีความว้าวมากนะคะ แปดเหรียญและเอาคำของชาวธนูเป็น Queen of Pentacles นะคะ ดีงามมากเลยของชาวธนูนะ ใบแรกของคุณนะคะ เป็น Queen of Swords ขึ้นมา ราชินีถือดาบนะคะ เป็นไพ่แห่งธาตุลมด้วย ธาตุลมคือการทำอะไรก็ปุบปับนะคะ ไม่ยอมแพ้หรือการต่อสู้กับอุปสรรค หรือว่าการทำอะไรก็อยู่ในจุดของการพึ่งพาตัวเองอย่างมากเลยนะคะ ชาวธนูลัคนาธนูสภาวะสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ใจแข็งมาก เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหน พร้อมบวกมากนะคะ พร้อมบวก พร้อมสู้ พร้อมชนมากๆ แล้วว่าอยู่ในช่วงที่ที่คุณพยายามควบคุม control สถานการณ์นะคะใช้สติปัญญาใช้ไหวพริบของคุณจัดการในเรื่องปัญหาต่างๆได้อย่างดีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันยุ่งยากที่มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยไม่สบายใจกำลังจะมาลายหายไปนะคะ ด้วยไหวพริบด้วยความฉลาดของคุณนี่เองนะคะ มองย้อนในอดีตที่ผ่านมาของชาวธนูลัคนาธนู รู้สึกว่าเหนื่อยมาก คุณเป็นคนที่มีความพยายามสูงมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ธนูขาคุณใช้ความพยายามสูงกว่าใครเพื่อนเลย หรือว่าคุณยืนหยัดที่จะทำต่อไม่ยอมแพ้ไม่ยอมปล่อยวางนะคะ พร้อมที่จะไปถึงเป้าหมายความสำเร็จให้ได้ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนกำลังใจของคุณนั้นมันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ดูจากในลักษณะของ รวมๆแล้วเป็นในเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเยือนของชาวราศีธนูลัคนาธนูแล้วนะคะ กันยายนนี้จะเป็นเดือนที่มั่นคงทางการเงิน ความสุขความสมหวัง ส่วนความทุกข์อะไรใครที่ไม่หวังดีกำลังจะแพ้ภัยตัวเองไปหมดแล้วนะคะ โอเคเรามาดูกันในส่วนของดวงการงานกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความเป็น Queen of Swords ขึ้นมาในเรื่องงานเรียกว่าอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งมากๆ มีความชัดเจนนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่กลัวกับอุปสรรคด้วย กล้าชนเป็นคนที่พูดความจริง รักความถูกต้องไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบนะคะ ที่ผ่านมาชาวธนูเสียเปรียบมาเยอะมากในเรื่องของการทำงาน เจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ อาจจะเป็นงานเซลล์เป็นงานเซลล์งานประสานงาน หรือว่าการงานของคุณมันมีความโดดเด่น แล้วเกิดคู่แข่งขึ้นมามีความสูสีกันมากพอสมควรนะคะ หรืออาจจะมีคนพยายามที่จะเป็นตัวตนของคุณพยายามจะเลียนแบบ หรือว่ามีคนเข้ามาพูดคุยพยายามที่จะแซะเอาข้อมูลนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมาตั้งตัวเป็นคู่แข่งนะ แต่คุณค่อนข้างเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ ไม่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมเป็นผู้ตามสำหรับใคร คุณจะต้องเป็นผู้นำจะต้องเป็นอันดับหนึ่งนะ ในเรื่องของดวงการงานนะคะ จัดว่าเข้มแข็งมาก คุณมีคุณเป็นคนที่สามารถสร้างพลังใจให้กับตัวเองได้อย่างดีทีเดียว ความเป็นเดอะซันคือความคิดบวก คือความสุขความสมหวังเอาเป้าหมายมาเป็นที่ตั้ง คุณจะไม่ไปสนใจกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่จะมองถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งทางการเงินเอาไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องการงานใครที่อยู่ในสายงานประจำนะคะ รู้สึกว่าช่วงเวลานี้ การงานกำลังเข้าที่เข้าทางกำลังเป็นในแบบที่คุณต้องการเลยนะคะ คุณค่อนข้างใจเย็นมากขึ้น จะไม่ได้ใจร้อน แต่อาจจะเวลาพูดอะไรสื่อสารอะไรออกไป ค่อนข้างจะชัดเจนเด็ดขาดอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรคือจริงจังมาก คำไหนคำนั้น อยู่ในช่วงของเวลาที่เอาใจใส่กับในเรื่องงานนะคะ กำลังมีกำลังใจที่จะทำทุกอย่างให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ไม่ขาดตอน พอไม่ขาดตอนปุ๊บ ในเรื่องของความสำเร็จมันจะเป็นของคุณไวขึ้น แต่ถ้าคุณทำอะไรกระท่อนกระแท่นนะคะ ค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะนั้นกฎแห่งความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งคือทำอะไรก็ต้องทำทำต่อเนื่องนะคะ แล้วในดวงการงานของคุณนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ มองยังไงบ้าง เจ้านายอาจจะเป็นเจ้านายผู้หญิงนะคะ เพราะเป็นไพ่ The Empress ขึ้นมา หรือเป็นไพ่ผู้หญิงขึ้นมาทั้งนั้นเลยในเนี้ย มีบทบาท มีอิทธิพลกับคุณมากๆ เขาอาจจะ ให้งานที่หนักกับคุณหน่อย แต่ก็อยู่ในจุดที่ท้าทายนะคะ ส่วนใครที่คุณรู้สึกว่า อืม เหนื่อยนะ อยู่ที่เดิม อยากจะเปลี่ยน อยากจะย้าย แล้วถามว่ามีโอกาสจะย้ายได้ไหม อาจจะเป็นการเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เส้นทางอาชีพมากกว่า จากระบบงานประจำเข้าสู่การเป็นนายของตัวเองนะคะ ความเป็นไพ่ The Strength ขึ้นมา Strength คือเป็นคนที่คุณคุณรู้สึกว่าคุณสะสมประสบการณ์ คุณเป็นคนเก่งมากพอแล้ว หรือว่ามันได้เวลาที่เหมาะสมที่คุณน่ะจะพร้อมที่จะทำงานให้ตัวเองแล้วนะคะ เพราะนั้นอาจจะเปลี่ยนสิ้นสุดในเรื่องของการทำงานประจำและมาทำธุรกิจส่วนตัว การเป็นนายตัวเองหรือว่ากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆมากขึ้น ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ เป็นความสำเร็จจริงๆ ชาวธนูค่ะในเรื่องของงานคุณนะคะ มีโอกาสได้ก่อตั้งกิจการ ทำงานพิเศษงาน หรือว่าอาจจะเป็นงานที่คุณมองไว้นานแล้วแหละมันถึงเวลาที่คุณอยากจะทำจริงๆนะคะ ส่วนในเรื่องของศัตรูทางการงาน ถามว่ามีไหม มันก็มีบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่อ้อมมองว่าคุณอาจจะไม่ได้ให้ราคากับตรงนั้นมาก ส่วนใครที่ไม่หวังดีทำอะไรลับหลังนะคะ อาจจะแพ้ภัยตัวเองเนาะ ขอให้ตอนนี้คุณ วาง position ของตัวเองให้ถูกว่าควรจะอยู่ตรงไหน สร้าง value ทางการงานให้ มากๆนะคะเนาะ เพราะนั้นในเรื่องของงานของคุณมันคือความมั่นคงจริงๆนะคะ อยู่ในจุดที่มีการเจริญเติบโต แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจได้นะคะ แล้วถ้าเป็นงาน ฟรีแลนซ์เป็นงานนายตัวเองนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ จะมีคนสนใจในผลงานของคุณ ลูกค้าจะเข้ามาเยอะขึ้น ที่แรกเหมือน ถ้ามองย้อนในอดีตที่ผ่านมา เหนื่อยมาก ทำเยอะนะคะ ทำเยอะ แต่ว่าเหมือนได้อะไรไม่คุ้มเหนื่อย เหมือนคุณใช้ความพยายามขึ้นมาเท่าตัวเลย ดูจากในเรื่องของ ความพยายามแล้ว คุณจะไปสู่การประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงค่ะนะคะ ไพ่ The Sun ขึ้นมา การมีชื่อเสียง การสุขสมหวัง หรืออยู่ในจุดที่ดีที่สุดของชีวิตของคุณก็ได้ คำว่าจุดที่ดีที่สุดของชีวิตไม่สามารถเนรมิตขึ้นมาได้ แต่มาจากการใช้ความพยายามของคุณ อย่างไม่ยอมแพ้และเติมพลังใจให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการคิดบวกนะคะเนาะ การทำอะไรออกมาจากใจพิถีพิถันมากๆนะคะ ความใส่ใจของคุณนะ มันก็จะทำให้งานของคุณดูมีคุณภาพ มีคนอยากเข้ามาพูดมาคุยด้วย หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของมีคนเข้ามาชวนร่วมลงทุนด้วย แต่คุณอาจจะหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะคะ ไม่ชอบการทำงานร่วมกับใคร ไม่ได้ว่าหยิ่งนะ แต่ราศีธนูลัคนาธนูเป็นคนที่ทำอะไรปุบปับนะคะ เพราะฉะนั้นคุณชอบในความเป็นตัวของตัวเอง อยากทำก็คือทำ ไม่อยากทำก็คือไม่ทำนะคะ เหมาะกับการเป็นนายตัวเองไม่ต้องมีหุ้นส่วนนะคะ อ่า ประมาณนี้มากกว่านะ เพราะคุณอาจจะอึดอัดง่ายนะคะ ถ้าใครมาจู่โจมมากระชั้นชิดกับคุณมากไปนะคะ อ่า โอเค มาดูต่อนะ ในดวงในเรื่องของ การเรียนนะคะ หลายๆท่านไปสอบรับราชการกับการแข่งขันสูงๆอยู่ไหมคะ อะไรที่เป็นความเครียดหนักๆเยอะๆนะคะ คุณจริงจังกับสิ่งนี้มากนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะ เพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในความกดดันหน่อยนะคะ ในเรื่องของการสอบรับราชการ ส่วนน้องๆ ใครที่ยังเรียนอยู่รู้สึกเหนื่อยล้ามาก มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนโปรแกรมมากๆเลย แต่ว่าคุณก็ยังอาจจะต้องปรับใจนิดนึงนะคะ ปรับใจแล้วพยายามมองหาอะไรที่มันเป็นความชอบของตัวเอง ความสนใจของตัวเองนะคะ เรื่องเรียนต้องใช้สมาธิสูงพอสมควรเลย ส่วนในเรื่องของ การ การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในส่วนของการเงินของคุณไม่ได้มาจากโชคลาภเสี่ยงทายเลย มาจากในเรื่องของความสามารถน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ชาวธนูค่ะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ชัดเจนกับการวางแผนในเรื่องของชีวิตมากๆ ไว้เป้าหมายนะคะ ตอนนี้อยาก make money อยากขยันทำงาน ดูมีกำลังใจนะคะ อาจจะมีคุณแม่ไหมเป็นแรงบันดาลใจเพราะเป็นไพ่ The Empress ขึ้นมา หรือครอบครัวหรือคนรักหรือว่าคนที่คุณแบบแคร์เขามากๆ เป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณอะค่ะ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีเงินนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงของการเคลียร์หนี้สินนะคะ หนี้สินทางบ้าน หนี้สินทางครอบครัว ใครที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด คุณอาจจะเคลียร์หนี้ตรงนี้ออกให้หมดนะคะ ให้มีความเป็นอิสระสบายตัวที่สุดเนาะ การเงินนะคะ เริ่มเก็บนะคะ เก็บหอมรอมริบ อยากจะเก็บสร้างบ้าน สร้างความฝันให้เป็นจริง หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าอยู่ในจุดที่ปลอดภัยในเรื่องของการเงินแล้วนะคะ เพราะนั้นการเงินของชาวธนูเรียกว่าเก็บเป็นนะคะ ขยันแล้วก็เก็บเงินเก่งด้วยเนาะ เอ่อ เหมือนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมๆเลยค่ะ โดยสิ้นเชิงนะคะ จะขอดูต่อให้การเงินมีอะไรควรระมัดระวังอีกไหม อาจจะมีคนมาเสนอขายที่ดินอสังหาให้กับชาวธนูลัคนาธนูนะคะ เหมือนเล็งๆมองๆคุณอยู่ด้วยนะ แต่คุณอาจจะบล็อกเก่งมากไม่คุยปิดกั้นนะคะ ไม่ชอบเนาะ ถ้าสนใจจะซื้อเองประมาณนี้ ไพ่หกไม้เท้านะคะ เรื่องการเงินอยู่ในความสุขความสมหวังความสำเร็จ การเงินดีมากๆนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะติดหนี้มานาน หรือว่าเผชิญความทุกข์สุดท้ายมันคือการหลุดพ้นเนี่ยได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากความเป็นชื่อเสียงกับการพัฒนาตัวเองกับการไม่หยุดที่จะยอมแพ้นะคะ เพราะนั้นสู้ต่อไปของชาวธนูนะคะ เงินสิบเหรียญรอคุณอยู่จริงๆนะ ไพ่เนี่ยเป็นไพ่ The Devil หนี้สินพันธนาการหรือว่าช่วงเวลาที่คุณกำลังมีเงินมีฐานะ ก็จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากหน้าหลายตาเพราะนั้นระมัดระวังก็มีอะไรที่ไม่ดีแอบแฝงมาด้วยนะคะ ระวังหน่อยนะ หรือมองอีกเกณฑ์หนึ่งความทะเยอทะยานขึ้นมาเยอะมากๆว่า เราต้องมี เราต้องได้ เราต้องเก็บอยู่ เราต้องประสบความสำเร็จ มันเหมือนพลังในใจเรานั่นแหละค่ะ แบบดันแบบเหมือนดันตัวเองนะคะเนาะ เนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมา เป็นความสมหวังความสุขนะคะ เพราะนั้นในเรื่องของการเงินอยู่ในจุดที่คุณพอใจมากๆนะคะ เรื่องเงินดีนะคะ อ่ะ สมหวัง แล้วถ้าเป็นดวงในเรื่องของความรักของชาวธนูนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถานการณ์ความรัก ถ้าโดยรวมความรู้สึกก่อนนะคะ ชาวธนูขารู้สึกว่า เออมันไม่มีความโรแมนติกเลย เป็นคนที่จริงจังมาก ต้องการความชัดเจน ต้องการการ แบบฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ที่ผ่านมาเกือบจะเลิกกันแล้วนะ ชีวิตคู่ ชีวิตของความรักของคนที่มีคู่นะคะ เกือบเลิกกันแล้ว เลิกเพราะความไม่เข้าใจ เลิกเพราะความเหนื่อย เพราะความไม่มีเวลาอะไรต่อกันนะคะ เอ่อ แล้วก็คู่รักอาจจะเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะ เอาใจแหละ แต่ว่าอาจจะยังไม่อยู่ในจุดที่ พึงพอใจของชาวธนูและคทนาธนูนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ของพวกคุณบางครั้งมันจริงจังมาก กดดันมาก ระมัดระวังหน่อยนะนะคะ พยายามทำอะไรให้หยุดหยุดหยุดทางสายกลางให้มากที่สุด ตรงกลางให้มากที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์ถามว่าจะมีเรื่องของการนอกใจไหม มันเป็นความระแวง ความไม่เชื่อใจนะคะ แฟนคุณอาจจะหวงชาวธนูก็ได้ หรือว่าชาวธนูอาจจะหวงแฟนก็ได้ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วมันก็เป็นลักษณะของการถูกหึง หึงหวง การถูกกักพื้นที่นะ แต่มองอีกด้านหนึ่งความรักคือแข็งแรงมากนะคะ จริงจังทั้งคู่เลย ต่างคนต่างเลือก ต่างคนต่างคาดหวังนะคะในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้หวือหวาโรแมนติก อยู่ในช่วงของการวางแผน การคุยวางแผนอะไรระยะยาวร่วมกันไปจนถึงในเรื่องของการแต่งงานสู่ขอมั่นหมาย หรือว่าการเลือกเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก ความรักของพวกคุณอุปสรรคมันเกิดจากความไม่ไว้ใจ การสื่อสารที่ตรงๆ ทื่อๆ ดูแข็งๆ รู้พยายาม control กับความสัมพันธ์มากไป ทางออกของพวกคุณทางแก้อยู่ตรงไหน พยายามนะคะ ดำเนินความรักด้วยความเข้าอกเข้าใจ การดูแลการ take care กันจริงๆ ที่มันออกมาจากใจ เสียสละเป็นผู้ให้นะคะ จงทำตัวเป็นคนที่เข้าใจแฟนมากกว่าที่จะทำตัวเป็นเจ้าชีวิตแบบนี้มันจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะคะ ส่วนคู่ไหนที่รอคอยการมีบุตรรู้สึกว่าคุณอาจจะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาเยอะมาก เสียเงินไปเยอะจนเกิดความรู้สึกว่าพอแล้วเหนื่อยนะคะ มันยากยากเหลือเกิน แต่อยู่ๆก็อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ The Empress ไพ่ The Sun มีเกณฑ์ได้เป็นลูกชายขึ้นมานะคะ เป็นเด็กฉลาด หรือว่าเป็นลักษณะของอภิชาตบุตรก็ได้ เอาข่าวดีทางการงาน หรือว่าความสำเร็จความมั่งคั่ง ความสุขความสมบูรณ์แบบให้มาให้กับคู่รักชาวราศีธนูได้นะคะ เพราะนั้นจะมีข่าวดีเกิดขึ้นหลังจากที่พยายามมาเยอะนะคะ ดูจาก ความสัมพันธ์ของพวกคุณแล้วนะคะ อยู่ในจุดที่โอเคแหละนะคะ มันอาจจะเป็นการสิ้นสุดความไม่ไว้ใจให้เหลือแต่ความเข้าใจความรักที่ มันตอบโจทย์กันจริงๆ อยากได้อะไรต้องสื่อสารกันตรงๆนะคะ สิบดาบคุณอาจจะคบอยู่กับแฟนอาจจะเคยแต่งงาน มีอดีตความสัมพันธ์ที่มัน พังมากๆ มันเหนื่อยมากๆ เพราะนั้น เวลาเขาสื่อสารอะไรกับคุณดูเขามีอะไรอยู่ในใจอยู่ เพราะนั้นคุณก็ค่อนข้างควรจะพูดแบบทนุถนอมรักษาน้ำใจกันเนาะนะคะ เพราะนั้นไพ่ The Strength ขึ้นมาเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคะ เพราะนั้นคุณควรจะฉลาดที่จะพูดฉลาดที่จะวางตัวด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่นะคะ ขอดูเพิ่มให้คู่รักรู้สึกยังไงคิดยังไง คู่รักก็เลือกคุณแล้วล่ะค่ะ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ความหวังความฝันทุกอย่างคือเหมือนแผนร่วมกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็เวลาจะมีต่อให้คุณน่ะอาจจะน้อยหน่อย สิบไม้เท้าขึ้นมา คือเขารับผิดชอบอะไรเยอะนะคะ ช่วงนี้ทำงานหามรุ่งหามค่ำก็เพื่ออนาคตในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่เบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ ไม่ได้เที่ยวไม่ได้พักผ่อนด้วยกัน มันอาจจะตึงไปหน่อย เพราะนั้นทำความเข้าใจนะคะ มีมุมมองในเชิงบวก จะทำให้ความรักของพวกคุณดู อ่า แน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ ส่วนในดวงความรักของคนที่ไม่ชัดเจนค่ะ อาจจะเป็นคนคุยกันมานานมากๆเลย รู้สึกเหนื่อยนะคะ กับการรอคอยอยู่ข้างเดียวเหมือนตบมืออยู่ข้างเดียวเนาะนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบเป็นชาวธาตุลมเมษอ่า ธาตุลมก็เป็นราศีกุมราศีเมถุนราศีตุลนะคะ หรือเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ หรืออาจจะเป็นคนที่เขาพูดไม่เก่ง สื่อสารไม่เก่ง เวลาเขาพูดอะไรออกมาอาจจะห้วนๆหน่อยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อกับความนิ่งของเขา หรือว่ามีความแตกต่างในเรื่องของฐานะทางสังคมอะไรไหมนะคะ หรืออีกเกณฑ์หนึ่งผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อายุเยอะกว่าเนี่ยมีอิทธิพลมากๆนะคะ เป็นอุปสรรคอยู่ คุณอาจจะมองแหละว่าเขาเลอค่ามากๆ เขามีความแตกต่างจากคุณเยอะ หรือว่า คุณอาจจะเหนือกว่าเขาเยอะก็ได้ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดของการใช้เหตุผลต่อกันเยอะๆ เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเก็บ ไม่ควรจะกลัวมากไป กลัวว่าพูดแล้วจะไม่ได้คบไม่ได้คุย ต้องพูดต้องคุยค่ะ ถ้าอยากคบกับเขาเถอะ ถ้าอยากได้ความจริงนะคะ นั้นความสัมพันธ์มันจะไปอย่างช้ามากๆ มันไม่ได้ก้าวกระโดด ต้องทำใจนิดนึง เพราะคนคนนี้เป็นคนที่รักความมั่นคง รักความ มีระเบียบ เป็นคนที่รอบคอบมากๆ เขาจะดูให้อย่างถ่องแท้โดยใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่ใช้อารมณ์นำทางนะคะ เพราะฉะนั้นความรักนะคะ ถามว่าเขาอยากคบกับคุณไหมนะคะ ดูกับคนคนนี้กันว่าเขาอยากคบกับคุณหรือเปล่า ไพ่ Six of Chalice นะคะ เกิดความ ผูกพันต่อกันนะคะไพ่หกถ้วยพวกคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมานานมากๆนะคะรู้จักกันตั้งแต่วัยเด็กเป็นเพื่อนที่บ้านเกิดมีอะไรที่มันใกล้เคียงนะคะอาจจะเคยจบกันไปแล้วแล้วพยายามที่จะคืนหรือว่าพยายามที่จะประคับประคองกันต่อ ดูถามว่าคนคนนี้อ้อรู้สึกว่าเขามีปัญหาส่วนตัวกับเรื่องราวในอดีตอาจจะเป็นคนเก่ารักเก่าของเขาที่มันเคลียร์ไม่ได้หรือใจของเขามันติดอยู่ตรงนั้นนะคะความเป็นสี่ไม้เท้า ถามว่าอยากคบไหมคนคนนี้รักความมั่นคงช่วงนี้อาจจะอยากอยู่กับตัวเองเรื่อยๆนะคะเขาไม่ได้รีบอะไรทั้งนั้นความรู้สึกของเขามันยังยังไม่ถูกเติมเต็มมากพอเพราะนั้นรอนิดนึงนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะความรักใน part นี้ต้องมีเหตุผลเยอะๆค่ะ อ่าแล้วต่อมานะ เป็นยังไงอีกนะคะในความสัมพันธ์ ของคนที่โสดชาวธนูนะคะ ชาวธนูตอนนี้เริ่มรู้สึกปิดกั้นตัวเองเก่งมากเลยนะคะไม่อยากคบใครอยู่กับงานอยู่กับการ make money อยู่กับความสำเร็จนะคะคุณอาจจะผ่านความรักที่ผิดหวังรักๆเลิกๆมาหลายครั้งหรือว่ามีคนเข้ามาคุยแหละแต่สุดท้ายมันก็เป็นความรักที่ไม่สมหวังหรือว่าเอาความเหนื่อยมาให้กับคุณมากกว่าที่จะให้ความสุขนะคะช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มองทุกอย่างตามโลกแห่งความเป็นจริงคือมีเหตุผลและเอาความเจ็บปวดเนี่ยมาเป็นตัวตั้งด้วยบางครั้งมันมันตามหลอกหลอนคุณอยู่นะคะ อ่าก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะปิดกั้นระมัดระวังเก่งมากและมีแนวโน้มจะมีใครเข้ามาไหมนะคะรู้สึกว่าโดยรอบอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนคุยทั่วไปมากกว่าเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจเนาะยังสนใจในเรื่องของ การรับผิดชอบ เป้าหมายการทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จมากกว่าที่จะมองในเรื่องของความรักนะคะเพราะยังรู้สึกว่า ต้องใช้เวลาดูอีกเยอะถ้าคนที่เข้ามาจีบนะคะ เวลาคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงคาดหวังมากๆเลยอ่ะแล้วขอดูให้นะคะแล้วความรักจะเกิดขึ้นไหมอาจจะเป็นชาวทางไกลต่างประเทศต่างชาติหรือเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะพยายามที่จะเข้ามาหาคุณเป็น ชาวกรกฎลัคนากรกฎ The Devil มังกรลัคนามังกรนะคะคนคนนี้มีความเจ้าชู้นะ โอ้มีคนเข้ามาแต่คุณไม่กล้าเปิดใจจริงๆนะคุณยังมองเขาอยู่อะนะคะคุณระมัดระวังพอสมควรกลัวการเจอคนมีครอบครัว หรือว่าอีกเกณฑ์หนึ่งมีคนฐานะดีนะคะพร้อมจะดูแลแหละเข้ามาแต่รู้สึกว่ามันมีอุปสรรคเพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมีครอบครัวอยู่แล้วยังไม่เคลียร์ยังยังทุกอย่างมันยังลงเอยไม่ได้คุณก็เลยอาจจะต้องรอเวลานะคะอยู่นิ่งๆไปก่อนเนาะอยู่กับตัวเองก่อนนะคะคิดว่าคุณ happy ที่จะอยู่คนเดียวหรือว่า happy ที่จะนิ่งๆขอคิดขอมองก่อนแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นดวงของชาวราศี ธนูลัคนาธนูนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน part หน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ